นี่ปกติแล้วเราแกะจากกระป๋องแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ปลูกเลยก็ได้ แต่เกษตรกล้วยจะเอามา แช่น้ำอุ่นก่อนนะครับ หนึ่งชั่วโมงอ่าและบ่มไว้นะครับ
อืม ครับ
อ่าอันนี้บ่มไว้แล้วครับหนึ่งคืนเนาะที่เช็คแตงกวาแล้วก็สอบถามว่า จากแตงกวาที่ชอบกินยี่ห้ออะไรไซส์ไหนขนาดไหน
ครับ
แล้วถั่วฝักยาวล่ะใช้แบบไหนลูกค้าชอบแบบไหนและ
อ๋อ
กินยังไงแล้วแบบไหนขายดีและยังไงเก็บได้นานแม่ค้าชอบสวยสดคุณภาพดีเราก็สามารถดีดราคาให้มันสูงขึ้น
ครับ
อ่า
อ๋อ ทั้งหมดนี้คืออยู่ในกระบวนการของการดูแล
ใช่
ถั่วฝักยาวใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
พี่หนึ่งสวัสดี
สวัสดีครับผม
ครับ ทักทายพี่น้องหน่อย
สวัสดีครับแฟนๆบ่าวยุทธพาจ้วดทุกคนครับเกษตรกล้วยรายงานตัว
ครับผม ครับผม อันนี้ทำอะไรเนี่ยพี่
ก็เตรียมเม็ดที่จะหยอดเมล็ดครับวันนี้
ครับ อืม
พอดีวันดีวันดีวันนี้
วันนี้วันดี
ครับผม
ต้องมีเลิกด้วยเหรอพี่
มีมีครับ
เพ่ออะไรพี่
เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง
อ๋อ
และก็น้องถั่วฝักยาว
ครับ
ก็ถ้าถ้าทำแล้วมันสบายใจทำเลยครับ
ครับ อ
นะคืรับ
ม
เลือกสะดวกก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ
ครับ ครับ
แต่วันนี้อันนี้เลือกสะดวกด้วยเลือกสิริมงคลด้วยก็ ก็เลือกเอาแบบนี้นะครับผม
แปลงนี้คือใช้แปลงเดิม
แปลงเดิมของแตงกวาครับผม
ของแตงกวาคือทุกอย่างเดิมทั้งหมดเลย
เป๊ะหมดเลยครับผมเป๊ะหมดเลยครับ
เต็มหมดเลยใช่ไหมครับ อ๋อ แล้วแตงกวาล่ะพี่หนึ่งเป็น เอ้ยตัวทีถั่วฝักยาวเป็นเป็นพันธุ์อะไร
อันนี้เป็นถั่วฝักยาวเป็นรำน้ำมูล
โอ้
นะครับ
สายพันธุ์ลำน้ำมูล
ครับผมรำน้ำมูล
ทำไมถึงเลือกพันธุ์นี้พี่
ก็เป็นถั่วเนื้อสีเขียวแน่น
อ๋อเหรอ
นะครับแล้วก็ ตลาดต้องการไปสอบถามตลาดแล้วว่า
ครับ
แม่ค้า เป็นกลุ่มที่ต้องการเนาะ
อืมครับผม
เป็นรองเป็นเป็นคนรองรับ การซื้อของเรา
ครับ
โดยส่วนใหญ่
ครับ
ก็ เอามาปลูกละพันนี้นะครับผม
อ๋อ พี่ไปหาตลาดก่อนเลยเหรอ
ถามแล้วครับตั้งแต่ที่เช็คแตงกวาแล้วก็สอบถามว่า จากแตงกวาที่ชอบกินยี่ห้ออะไรไซส์ไหนขนาดไหน
ครับ
แล้วถั่วฝักยาวล่ะใช้แบบไหนลูกค้าชอบแบบไหนและ
อ๋อ
กินยังไงแล้วแบบไหนขายดีและยังไงเก็บได้นานแม่ค้าชอบ อ่าอันนี้เอาโห้วตโหวตก่อน
โอ ครับ
อ่าแล้วก็มาโหวตความคิดเห็นของแม่ค้าหลายๆตลาดหลายๆร้านก่อน
ครับ
ก็ ก็เลือกเป็นสองสายพันธุ์นะครับ
ครับ
เป็นถั่วเขียวกับถั่ว ขาว
ครับ
อ่าถั่วฝักยาวเขียวกับสีขาวเนาะ อ่า
พี่มีการทาบทามตลาดตั้งแต่วันที่พี่เอาแตงกวาจากแปลงนี้ไปให้แม่ค้า
อ่า ใช่ครับผม
อ๋อ เพราะแสดงว่าพี่วางแผนแล้วว่า
อ่าประเมินแล้วว่า
หลังจากที่ ปลดแตงกวาออก
ต้องเป็นถั่วฝักยาว
ต้องเป็นถั่วฝักยาวอ๋อ
แน่นอนครับผมอันนี้ก็ประเมินก่อน
ครับ
ก็คือช่วงเดือนที่แล้วเป็นช่วงเราขาย
ครับ
แตงกวาเราก็ประเมินแม่ค้าด้วยว่า
ครับ ครับ
จากแตงกวาแล้วเขาขายอะไรถั่วฝักยาวอ่าเป็นพืชหลักเหมือนกันที่เขาชอบนะลูกค้าเขาชอบ
ครับผม
อ่าเขาต้องมีติดร้านทุกครั้งนะครับผม
อ๋อ โอเคครับ หลังจากที่คลิปที่ผ่านมาเรามีการเตรียมแปลงเนาะพี่หนึ่งเนาะ
ครับผม
มีการตากดิน มีการพ่น เพื่อที่จะควบคุมในเรื่องของราน้ำค้าง
ครับ
แล้วก็เชื้อต่างๆ
ครับผม ครับ
แต่วันนี้เราจะมาดูวิธีการปลูกแตง แต่วันนี้ฝนตกพี่หนึ่งมีผลกระทบไหม
อ่าไม่ไม่มีไม่มีผลกระทบครับก็
เพราะอะไรพี่
ก็เพราะว่าความชุ่มชื้นกำลังดีนะครับแล้วก็เราได้เช็คด้วยว่าแปลงเรา
เหรอ
อ่ารองรับน้ำฝนได้ไหม
ครับ
นะถ้ามันท่วมมาวันนี้ก็ดีนะครับเราจะได้
อ๋อ
สังเกตว่ามันท่วมตรงไหน
ครับ
น้ำขังตรงไหนเราจะระบายและแก้ไขได้
อื
หลังจากที่มันจะเกิดจากที่เราปลูกแล้วมันจะแก้ยากแต่ช่วงนี้เราเมื่อกี้ตกก็ค่อนข้างจะหนักนะครับก็มี
ม ครับ ครับ
น้ำขังเล็กๆน้อยๆแต่จะมารวมอยู่ฝั่งนี้
ครับ
ก็เป็นแก้มลิงที่เราทำไว้แล้ว
อ๋อ
อ่า เพื่อว่าเอาไว้สูบระบายออกอันนี้ก็มี
ครับผม
ขังอยู่ อ่าแปลงริมแปลงเดียวนะฮะ
ก็มีการเตรียมการเป็นที่เรียบร้อย
อ่าก็เข้าแผนเรานะฮะเข้าแผนเราก็คือดูสังเกตจับแห้งแต่มันแฉะอยู่
เนาะ ครับ
<laughs> นะครับน้ำมันจะไม่ขังก็ถือว่าโอเคผ่านนะครับผม
ครับ อืม อ่ะ
แล้วเม็ดพันธุ์ที่เราเตรียม
มาดูเมล็ดพันธุ์กันเลยพี่หนึ่งมาดูเมล็ดพันธุ์กันเลย
อ่าเม็ดพันธุ์นี่ปกติแล้วเราแกะจากกระป๋องแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ปลูกเลยก็ได้แต่เกษตรกล้วยจะเอามา แช่น้ำอุ่นก่อนนะครับ หนึ่งชั่วโมงอ่าแล้วบ่มไว้นะครับ
อืม ครับ
อ่าอันนี้บ่มไว้แล้วครับหนึ่งคืนเนาะ
แกะออกจากถุงมาเสร็จแล้วเนี่ยก็คือแช่น้ำอุ่น
แช่น้ำอุ่นๆพอมือเราจุ่มได้นะครับ
ครับ
ก็ใส่นี่แหละขวดพลาสติกนี่แหละครับเทเม็ดลงไปจากกระป๋องจากซองที่เราซื้อ
ครับ อืม
แล้วก็ผสมน้ำอุ่น
ครับ
แล้วก็มือจุ่มดูว่าเออมือเราไม่ร้อนเกินไปนะ
ครับ
ถ้าร้อนเกินมันจะลวก
ครับ
ทำให้สุก สุกแล้วมันก็ไม่ออกละ
อ๋อ
<laughs> ก็เป็นถั่วต้มไปกินเลยนะฮะอันนี้
อ๋อ
พอจุ่มนะครับพอกระตุ้นว่าเอ้ยมีความร้อนและความชื้นสามารถดูดซึมเข้าในเม็ดถั่วนะครับจากเม็ดเล็กๆนะครับตอนแรกเข้ามา
ครับ ครับ อืม น้ำอุ่นอย่างเดียวนะ ไม่มีอย่างอื่นผสมนะ
อ่าน้ำอุ่นครับผมน้ำธรรมดาเนี่ยจากเขาจะเม็ดเล็กนี่ครับ
อ๋อเหรอ ครับ
อันนี้ไซส์เม็ดเล็กนะเขาจะอวบขึ้นมา
เอ้าเหรอ
เขาเต่งขึ้นมาเป็นสองเท่าเลย
เพราะอะไรพี่
ก็เขาดูดน้ำอ่า
อ๋อเหรอ
ซับน้ำครับผมอ่าซับน้ำครับอ่าเปลือกเขาก็จะนิ่มละเปลือกที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยก็จะนิ่ม
อ๋อเหรอ ครับ
แล้วก็เขาก็จะพร้อมที่จะงอก
ครับแช่ไว้นานเท่าไหร่พี่
อ่า ผมแช่ไว้ที่หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
ครับผม
อ๋อ
อันนี้ก็เห็นไหมเปลือกเขาปริๆแล้วครับเป็นสีขาวๆเห็นเนื้อในแล้วพิยุทธ์อ่า
ครับ ใช่ใช่ปีแล้ว ครับ
อ่าก็เห็นเนื้อในแล้วปริละพร้อมที่จะงอกละ
ที่เรามองอยู่ตรงนี้นี่ก็คือแสดงว่าเม็ดสมบูรณ์
อ่าที่ไม่สมบูรณ์นะฮะที่เราแช่น้ำ
ครับ
ไว้หนึ่งชั่วโมงเราจะรู้ครับเม็ดที่ไม่สมบูรณ์มันจะลอยขึ้น
อ่า อ๋อมันจะลอยขึ้น
เราก็คัดไอ้ที่ลอยลอยออกนะก็มีประมาณเม็ดสองเม็ดนะไม่เยอะนะครับผมเพราะเม็ดพันธุ์เขาคัดมาเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นเม็ดพันธุ์คุณภาพที่เราคัดเลือกมาแล้วนะครับผม
อืม ครับผม
ก็มีก็ดูว่าที่เราปลูกเนี้ย
ครับ
อ่ามันจะ งอกกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่านี่ก็ขึ้นอยู่ที่ฝีมือเราปลูกและวิธีเราปลูกอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ครับผมแต่ขั้นตอนแรกในการ
อ๋อ
อ่าบ่มบ่มเม็ดเนี่ยก็คือ
อ่ะบ่มเม็ดเสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับผม
ก็อันนี้ก็
ทีนี้เรามาลงแปลง
อ่าประเดิมก่อนลงแปลงก็ฝนมาพอดี
ครับ
ตอนแรกว่าจะปล่อยน้ำหยด
ครับ
อ่าอันนี้ก็เลยไม่ได้ปล่อย
ครับ
เพราะน้ำฝนลงตรงหลุมพอดี
อ๋อลงตรงหลุมพอดี
อ่าลงหลุมพอดีนะครับ
ครับ
ความชื้นก็ถือว่าพอดี
อ๋อ ดินพอดี
อ่าไม่แฉะเกินไปนะครับไม่ไม่ชุ่มไม่แห้งเกินไปนะครับถือว่า
ครับ อืม
กำลังสวยอ่าก็เลยไม่ต้องปล่อยก็คือประหยัด
ครับผม อ๋อ
น้ำไฟเราไปอีกนิดนึง
ครับ
นะฮะอันนี้คือเราก็ประเมินสถานการณ์เนาะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเห็นเขาบอกว่าต้องปล่อยน้ำก่อนปลูกก็ฝนตกมาแล้วปล่อยไปอีกมันก็จะแฉะไปใหญ่นะครับ
อืม ครับ
เอาที่อ่าที่ความเหมาะสม
ครับผม
ก็ดูดินของเราเป็นเกณฑ์เนาะครับผม
เอ่อ อันนี้อายุถั่วของเรานี่ในการเก็บเกี่ยวนี่กี่วันนะพี่
อ่าอันนี้สามสิบสองวัน
สามถึงสองวัน
ครับสามสิบสองวัน
ครับ
ที่เขียนไว้ข้างกระป๋องนะ
ครับผม
อ่าถ้าไม่ผิดนะครับสามสิบสองวันนะครับผม
อื ม
ก็อันนี้ก็ แล้วก็มาศึกษาว่าเราควรจะปลูกถั่วระยะเป็นยังไงหลุมละกี่เม็ดอย่างนี้นะครับผม
ครับอ่า พี่วางแผนไว้ยังไงพี่
อ่าอันนี้มันหลุมเราคือสามสิบ อ่าสามสิบเซนต่อหลุมเนาะอ่าเราใช้ขนาดหลุมเท่าเดิม
สามสิบเซน ครับ ครับ
ปกติแล้วที่เขาปลูกมีห้าสิบเซนบ้าง
ครับ
อ่า หกสิบเซนบ้างอ่าที่ระยะห่างแต่พื้นที่เออหลุมเรามีอยู่แล้ว
อืม ระยะห่างนี่นะ ครับ
ถ้าหกสิบเซนก็เว้นหลุม
อ๋อ เว้นหลุม
อ่าแต่เขาหยอดสองเม็ด หลุมละสองเม็ด
อ๋อ ครับ
อ่าเราว่าเกิดมาสองเม็ดอยู่หลุมเดียวกันเนี่ยอ่าก็ ก็ห่าง
มันจะ อ่าถ้าเกิดว่า
หก หกสิบเซน
ถ้าเกิดเราหยอดตามหลุมเนี้ยมันก็จะถี่เกินไป
อือฮึ ก็เกษตรเกษตรกล้วยก็จะหยอดทุกหลุมครับ
หยอดทุกหลุมเหรอเอ้าเหรออ๋อ
แต่ให้หลุมละเม็ด
หลุมละเม็ด
อ่าก็ไม่ต้องมาใกล้เคียงกันละนะครับ
ครับผม
ก็คือจากที่เราเลือกสองเม็ด
ครับ
โตมาเขาก็ต้อง แย่งอาหารละ
ครับ
อ่าเหมือนพี่น้อง <laughs> อยู่ใกล้กันเออมันก็ดีทะเลาะกันว่ามันแย่งอาหารกัน
อ๋อ ครับ
ก็ให้ห่างกันซะ
ห่างกันซะหน่อยนึง
อ่าก็คืออันนี้แนวคิดของเกษตรกล้วยเองนะครับ
ครับ
อ่าห่างกันซะปุ๊บ การโตครับใบเขาก็แตกมาก็คือ
ครับ อ๋อ
แสงมันก็ได้อยู่ดีมันก็คล้ายๆกับหยอดสองเม็ดแล้วก็เว้นช่วง
อ๋อ ครับผม
นี้ฮะ
อ
อ่าผมืว่าเรามาแบะอ่าเฉลี่ยแล้วเม็ดเม็ดต่อหลุมเนี่ยจะดีกว่าไหมอ่าแล้วก็การเบียดเสียดของต้นก็ไม่
ม ครับ ครับผม
ไม่มีนะอ่าเท่าว่าเท่ากัน
ไม่มีเท่าไหร่เนาะ เท่ากัน
อ่าเฉลี่ยต่อแปลงเนี่ยสี่สิบสามเมตรเนี่ย
สี่สิบสามเมตร เราจะได้ทั้งหมดกี่ต้นนะพี่
อ่าเมตรหนึ่งก็ประมาณ สาม สามสิบก็เท่าไหร่เก้า เออสามสามหลุม
อืม สามหลุม
เมตรสามหลุม
เมตรละสามหลุม
ถ้าสี่สิบเมตรเท่าไหร่สี่สามสิบสองก็ร้อยยี่สิบประมาณ
ร้อยยี่สิบหลุม
ประมาณร้อยสามสิบ
ครับ
อ่าประมาณร้อยสามสิบ
อืมครับผม
ร้อยสามสิบต้น
ครับ
อ่าร้อยสามสิบหลุมนะครับ
อ่ะทีนี้เราจะเริ่มหยอดกันเลยพี่หนึ่ง มีเทคนิคหรือว่ามี
อันแรกครับ
หลักการอะไรไหมว่าในการหยอด
หลักการดูก็ดูก่อนครับ
ดูก่อน
จะหยิบนะฮะเราก็ต้องดูก่อนว่าสมบูรณ์ไหม
ครับ
จากที่เราเช็คที่ โดยสุ่มด้วยว่าอันไหนลอยก็คือเม็ดที่เสียที่เราไม่เอาไม่สมบูรณ์แต่เรามา
ครับ อ๋อ ครับผม
ตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายละที่จะเอาลงหลุมเราก็มาดูว่าเม็ดสมบูรณ์ไหมอย่างเม็ดนี้โอเคครับ
ครับ เอาลงครับ ครับ อ๋อนี่เริ่มเริ่มเริ่มแตกแล้วนี่
อิ่ม อ่าเริ่มแตกแล้วเริ่มเปลือกเริ่มงอกแล้วครับอ่ายังไม่ทันลงหลุมเลยแล้วก็
ครับ ครับ
อุปกรณ์เราใช้อุปกรณ์ที่ค่อนข้างแพงที่ที่พ่อแม่เราให้มาครับมูลค่าก็เป็นล้านแล้ว
อืม อื
<laughs> กว่าจะได้นี่ finger นิ้วมาเนี่ยก็คืออ่านิ้วเขี่ยครับ
ม ง่ายๆเลยง่ายๆเลย อ๋อ ครับ
ความลึกก็ประมาณหนึ่งข้อมือนะครับอ่าสมมติเขี่ยนะครับเราก็ดูว่าดินที่อยู่ปากหลุมเป็นก้อนไม้ถ้าเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม
อ่าแล้วก็บี้ซะให้มันแตก
ครับ
ถ้ามันบี้ไม่แตกก็เอาออกนะครับก็ให้มันซุย
เอาออก ครับ ครับ
นะครับเพื่องอกเขาจะได้เดินรากได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เอาวางลงไปครับ
ครับ อ๋อ วางอย่างนี้เลย
อ่าวางครับแล้วก็คุย อ่า
อ๋อ
คุยดินกลบเท่านี้
กลบ ครับ
ไม่ต้องกดไม่ต้องอะไรครับอันนี้ก็ปิดแค่ผิวๆ
ปิดเลย
อ่าผิวๆครับผม
ครับผม
อันนี้ก็ถือว่า เป็นการทำง่ายๆเนาะ
ครับ
ง่ายนะครับ ถ้ายังมีอุปกรณ์เจาะอะไรแล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะครับอันนี้
ครับผม
ก็เคยปลูกตั้งแต่เป็นเด็กนะครับคือแม่
อืม
แม่แนะนำมาสอนมานะครับว่าว่าปลูกแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ
อ่าก็หยอด
อ๋อนี่หย่อนเลย
หยอดเลยครับ
หลุมละเม็ดเลยพี่หนึ่งอย่าทำหลุมละเม็ดครับ
หลุมละเม็ด นะหลุมละเม็ดนะครับอันนี้อ่ามีอันไหนมีหินมีดินที่มันแข็งแข็งก็เก็บออกอย่างนี้อ่าหลุมนี้ดินแข็งเรารู้ละ
โอ้ ก็เก็บออก โอ้ ครับ
พอนิ้วเราจิ้มไปเนี่ยถ้าไม้เราไม่รู้ว่าไหนแข็งไม่อ่อน
ครับ
แต่ถ้ามือเนี่ยเราจับรู้เลยว่าดินตรงนี้เป็นก้อน
เออ ใช่ใช่ใช่
นี่ฮะเนี่ยดิน
อันนี้เจอเจอก้อนหินแล้ว เจอก้อนดินดินแข็ง
นี่ดินก้อนใหญ่ อ่าถ้าโตมา รากเขามาทะลุไม่ได้นะมันแข็งแล้วก็ออกนะครับ
ครับ
ก็เอามือ
อืม
คุยคุยให้มันซุยพื้นที่
ครับ
เนี่ยนะละแวกที่เขาจะโตมาเนี่ยให้มันซุย
ครับ
แล้วก็เอามือเขี่ยๆนะครับลึกประมาณหนึ่งข้อมือหรือว่าประมาณสองเซนนะครับ
อืม ครับ
อ่าแล้วก็เลือกเมล็ดพันธุ์ที่เราเลือกนะครับ
หย่อนลงไปเลย
วางท่าไหนก็ได้นะครับ
ท่าไหนก็ได้ครับ
ฟรีสไตล์ครับท่าไหนก็ได้ครับ อ่านอนลงไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าเสร็จนะครับ
อ๋อ ครับผม รอนี่
นี่ถือว่าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมพี่
ตอนนี้พลาสติกคลุมดินมันจะเหี่ยวๆหน่อยเนาะเพราะว่ามันจะไม่ตึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเก็บอีกทีนึงนะครับ
อ๋อ ครับ
อ่าการหยอดนะครับผม
ครับ
กับ
มีข้อควรระวังไหมพี่หนึ่งในการหยอดอะไรต่างๆเนี่ย
เทปน้ำ อ่า ก็ควรนะสมมติหลุมเราอยู่ตรงนี้นะครับผมท่านผู้ชมทั้งบ้านนะครับเดี๋ยวลื้อเอาให้ดูครับ
ครับ ครับ
อ่าเทปน้ำหยดนะครับ
ครับ
นะ ที่อยู่นะครับ
อ๋อ
ก็ต้องเช็คอีกทีเนาะที่เราล้างล้างระบบน้ำหยดแล้ว
ครับ ครับ
อ่าก็คือจากที่มันเคยตันอยู่
ครับ
อ่าจากที่มันมีเศษปุ๋ยเศษดินอุดอยู่
ครับ
อ่าก็ล้างระบบน้ำหยดให้ สะอาดก่อนใบน้ำหยด
อื
มีเศษอะไรเศษดินอะไรตันอยู่ไหมเช็คดูก่อน
ม เพราะว่ามันเคยใช้งานมาจากการปลูกแตงกวา
อ่า ใช่นะครับผมเทปน้ำหยดเราก็ต้องมาจัดนะครับ
อืมครับผม ครับ
ให้อยู่ด้านริมนะของรูนะครับ
ครับ
อยู่ด้านริมอย่าให้มันห่างเกินไปนะ
อ๋อด้านริมด้านริมแบบนี้ครับ
สมมติมันห่างอย่างนี้ครับเนี่ยจากหลุมที่เราจะปลูก
อ๋อห่างจากหลุมด้านบนนะนะ
อ่าห่างสมมติ
อ๋อ
คืบเลยนะครับเราต้องมาจัดก่อนนะครับ ดึงให้ชิดอ่าดึงให้ตรงกลางแปลงก่อนครับผม
ครับ
แล้วค่อยมาปิดพลาสติกคลุมดินนะครับ อ่านะครับอันนี้จะอธิบายดูบางที
อ๋อ ครับ
เราละเว้นนะครับทำให้น้ำไม่ทั่วถึงนะครับ
เออนี่นี่นี่พี่น้อง
อ่าเมื่อกี้ผมเคลียร์ไปแล้ว
ครับ
พลาสติกคลุมดินมันจะเป็นแบบนี้นะครับก็ทำเป็นขั้นตอนละเอียดละเอียดเลยเนาะเผื่อพี่น้องเกษตรกรมือใหม่จริงๆนะครับผม
อื ม ครับ
ก็ก่อนปลูกก็เคลียร์ไปก่อนอ่าเคลียร์หลบ
อ๋อเคลียร์หลบก่อนอย่าให้อยู่ตรงอ๋อเหรอ
อ่าเคลียร์หลบ ใช่เคลียร์หลบซ่อนไปเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนที่เราหยอดเม็ด อ่า น้ำหยดมันก็จะไม่เกะกะอ่าอะไรอะ
ครับ
งอก
อ๋อ
งอกของถั่วขึ้นไปนะครับเคลียร์หลบ
ครับ
ตะกี้เราไม่ได้สังเกตเนาะตอนที่ผมหยอดลงไปมันก็ไม่ได้เห็น
อืม ครับ ครับผม
เดี๋ยวว่าเอ๊ะท่อน้ำหยดมันเป็นยังไงเราเปิดให้ท่านผู้ชมดูก่อน
ครับ
อ่าเราเคลียร์หลบละอันนี้ถือว่าเคลียร์หลบ
ก็เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อย
อ่าเป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อย
แต่ถ้าเกิดว่ามันไปอยู่ตรงกลางมากเกินไปอยู่กับ
อ่า
ต้นที่มันเกิดหรือว่าอยู่กับเมล็ดที่เราหยอดลงไปใกล้ๆแล้วพี่หนึ่ง
อ่าถ้าอยู่ใกล้นะครับกรณีไม่ไม่ดีครับผม
อ๋อเหรอ
สมมติอ่าสมมตินะครับ เราเอาเทปน้ำหยดไว้ตรงกลางเม็ดก็อยู่ตรงกลางนะครับพิยุทธ์อ่าตรงนี้นะเอากลุ่มใกล้ๆที่บายุทธเห็นนะสมมติเราเม็ดหยอดตรงกลางแล้วน้ำหยดไว้ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ อ่า ครับ
รูน้ำหยดก็อยู่ใกล้ๆนะครับกรณีที่ที่เราให้ปุ๋ย
อื
ช่วงแรกๆของที่เขาเป็นถั่วอ่อนๆนะฮะ
ม ครับ
นะฮะเราให้ปุ๋ยน้ำปุ๋ยมันก็จะหยดซึมมาตรงนี้
อ๋อ
บางทีมันก็อาจจะชนรากเลย
โดนลากเลย
โดนรากเลย
อ๋อ
บางทีรากมันยังไม่แข็งแรง
ครับ
ความเค็มของปุ๋ยอาจจะกัดรากทำให้เขาเรียกปุ๋ยกัดนะทำให้ไหม้
ครับ ครับ
ก็บางทีเฉาตายเลยนะครับให้เขี่ยไปนิดนึงนะครับให้เขี่ยไปนิดนึงนะครับให้มันหลบอยู่ขอบขอบ
อืม อื
อ่าตอนหยดปุ๊บ
ม
น้ำปุ๋ยหรือน้ำเนี่ยเขาก็จะซึมไปหา
ครับ
อ่า ความชื้นก็จะซึมไปหาเม็ดถั่วหรือรากถั่วเองนะครับผมก็ทำให้เป็นการเจือจาง
อื ม ครับ
ป้องกันนะครับผม
ไม่ให้โดนโดยตรงเพราะว่าเขายังเล็กอยู่
อ่าใช่ใช่
อันนี้คือข้อควรระวังเลยใช่ไหมหนึ่ง
ใช่เป็นการข้อควรระวังเหมือน
ครับ
การดูแลเด็กอ่อน
ครับผม
เล็กๆน้อยๆบางทียุงกัดมันก็ร้องละเด็กนะครับผมถ้าคนโตกัดมันก็ไม่เป็นไรนะครับพูดถึงครับอันนี้
ครับ ครับ อันนี้พี่หนึ่งถ้าเกิดว่า มันมีถ้าเกิดว่าบางหลุมมันไม่เกิดอ่ะพี่หนึ่งเราจะมีการซ่อมยังไงมีเทคนิคไหม
อ๋อ อันนี้เรามีถาดหลุม
อ๋อเหรอ
อ่า ผมก็สเปรย์ อ่าอ่าเม็ดถั่วไว้
ครับ ครับ
ประมาณสักยี่สิบเม็ด
ครับ
อ่าก็ไปเพาะในถาดหลุม ในวันเดียวกันอาจจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้วันนี้หยอดก่อนแล้วก็แบ่งไว้
อืม ครับ
แบ่งไว้สักยี่สิบเม็ดนะครับเผื่อหนึ่งมันไม่เกิด
อืม
แล้วก็หรือว่ามันเกิดการชำรุดเสียหาย
ครับ
โดนแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับแล้วก็เอา ในถาดหลุมนะฮะมาซ่อม ก็เท่ากับว่าเป็นอายุเท่าไล่เลี่ยกัน
อ๋อ ครับ
เท่ากันแล้วมันจะโตเท่ากันนะครับ
อ๋อ
ภาษาอีสานก็ว่าหงำเนาะใช่ป่ะ
ครับ แมนแมนแมน
ต้นต้นใหญ่มันก็ไม่ได้หงำต้นน้อยเออใช่ใช่
มันจะได้ไม่งามกันต้นน้อยอ๋อ
มันก็ไม่ได้หงำ
อันนี้ก็เป็นการเตรียมการไว้
ใช่เตรียมการ
ถ้าว่าบางต้นมันไม่เกิด หรือบางต้นถ้ามันเกิดขึ้นมา มันเจอพวก ไอ
อ่า
สัตว์เนาะ
ใช่ใช่
พวกหอยทากพวกอะไรที่มากินบ่
หอยมดไอ้พวกนี้กินหมดเลยนะฮะ
อ๋อ
เก็บเดียวก็ถือว่า อ่าซีมองแทงเลยนะฮะ
ตอนนั้นเราเราใส่เราให้พวกยาให้อะไรได้ไหม
อ่าอันนี้ทางเม็ดพันธุ์เขาจะ ก็คลุกมาแล้วเคลือบเคลือบคลุกมาแล้วนะครับผม
เขาเคลือบมาแล้วเหรอเอาคลุกมาแล้วอ๋อ
ก็เราก็มาดูอีกทีนึงมาเช็คก่อนว่าแปลงเรามดเยอะไหมแมลงเยอะไหมจักจิ้งหรีดเยอะไหมเราก็ต้องมาจัดการก่อนที่เราจะมาปลูก
อ๋อ ก็เหมือนที่พี่หนึ่งตาก
ตากดิน
ตากดินไว้อ่า
นะที่เราสับหน้าดินตากดินเนี่ยเพราะว่านี่แหละก็คือเป็นการป้องกัน
ตากดินไว้ ครับ อืม ในเบื้องต้น
ขั้นตอนแรกเบื้องต้นครับผม
อ๋อ
อันนี้ก็ถือว่า
ครับ
มันจะได้ทำให้ ปัญหาลดลงนะครับความเสี่ยงการเสียหายก็ลดลงเนาะ
ครับ ครับผม
อันนี้
เอ้ย ตัวหนึ่งนะพี่หนึ่งที่เห็นผมเห็นเจอเนี่ย พี่น้องที่ปลูกกันเยอะเนี่ยก็จะไปเจอพวกหนูนะพี่หนึ่ง
หนูอ่า
อ่า หนูที่มันมาคาบเมล็ดไปกินเนี่ย
อันนี้
ก็มีนะ
นั่นแหละ บางพื้นที่เลยนะครับจะมีหนูมีกาลอกนะฮะมาคุยกิน
เออ ครับ
นะครับอันนี้ก็ สำหรับที่รกๆแปลงที่รกๆหนูเยอะๆนะครับ
ครับ
แต่แปลงนี้คงไม่มีนะครับเพราะว่าเขียนป้ายติดแล้ว
เออ <laughs> ห้ามเข้า
<laughs> ห้ามเข้าหนูห้ามเข้า
อ๋อ <laughs> โอ
อันตรายอันตรายว่า
้ นี่
ใช่
แล้วมันมีอย่างอื่นอีกไหมพี่หนึ่งที่ข้อควรระวัง
อืม
มีพวกไวลงไวรัสอะไรไหมพี่
อ่าอันนี้เขาจะในข้างซองหรือฉลากเขาเขียนไว้ละสามารถป้องกันในเคลือบด้วยเครือยาเนาะแล้ว
อ๋อ ครับ
ป้องกันไวรัสได้ประมาณสิบห้าวัน
อ๋อ สิบห้าวัน
อ่าเขาจะมีกำกับไว้แล้ว
ครับ
ว่า เม็ดพันธุ์ชุดนี้อ่าสามารถควบคุมเรื่องไวรัสได้ประมาณสิบห้าวันหลังจากนั้นเราก็ต้อง
ครับ อ๋อ
ควบคุมต่อ
ครับ
อันนี้หมดหน้าที่ของเมล็ดพันธุ์จากบริษัทที่เขาส่งมา
อ
อ่าก็คือเขามีฉลากละแล้วก็ควรอ่านนะครับไม่ใช่ว่าเปิดกระป๋องแล้วก็มาปลูกเลย
ืม ครับ
นะแล้วก็ทิ้งไปนะครับมันมีสาระดีๆเกร็ดความรู้วันเก็บวันหมดอายุอ่าของยาของปุ๋ยที่เขาแนบมานะครับมีฉลากให้ดูลองอ่านดูก่อน
ครับ ครับ อืม อืม ครับอาจากประสบการณ์จากของพี่หนึ่งเนี่ย
ก่อน
ถ้าปลูกเสร็จแล้วของงอกแล้วเนี่ย
อือฮึ
ทีนี้ในการให้ให้น้ำเหรอพี่หนึ่ง
อ่าอันนี้
เราจะดูสังเกตยังไงจึงจะให้เขา
อันนี้จะไม่เหมือนแตงกวา
เหรอ
ไม่เหมือนน้องแตงกวา
ครับ
อันนี้ความชื้นเนี่ยเขาจะต้องการน้อยกว่าแตงกวา
อืม
ปุ๋ยก็ต้องการน้อยกว่าแตงกวา
ครับ
นะครับผมอันนี้เราต้องมาสังเกตดูว่าช่วงแรกๆเนี่ยเอาพอดินชุ่มเพื่อให้เขางอกนะครับเพื่อให้เขางอก
อ๋อ ครับ
แล้วช่วงหลังจากงอกแล้วโตแล้วครับ ก็ให้นิดๆน้อยๆ
ครับ
ให้น้อยกว่าคือพอเป็นน้ำเลี้ยงดูแลความชุ่มชื้น
ครับ
เพื่อให้เขาแตกรากได้
อื ม
โตมาก็เช่นกันนะครับ
ครับ
ปริมาณน้ำน่าจะลดน้อยกว่าแตงกวาเยอะนะครับผมและก็ปริมาณปุ๋ย
ครับ ครับ
ก็ลดน้อยกว่าแตงกวาเยอะเช่นกัน
ครับ
อืมอันนี้ก็ เป็นขั้นตอนต่อไปที่จะให้ดูนะครับผม
ครับ ตอนนี้ก็เป็นที่ฝึกรู้เหมือนกันนะพี่หนึ่งเนาะ เพราะว่า
อ่าเดี๋ยวฝึกรู้ด้วยกัน
อ่า การปลูกถั่วฝักยาวเนี่ย
ครับ
ที่หลังจากที่ ปลูกเก็บแตงกวาเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
อันนี้เราเพิ่งเริ่ม
อ่าเริ่มแล้วครับวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกแล้วกันเนาะ
อ่าตั้งแต่วันที่ตากดินกับ
วัน
อ่า พ่น
ครับ
น้ำยา
ก็
ควบคุมเชื้อราแล้วก็พวกหนอนอะไรนะพี่
ครับ
หนอน
หนอนอ่าหนอนหนังเหนียว
หนังแข็ง หนอนหนังเหนียวอ่ารวมถึงการหยอดเมล็ดพันธุ์อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรที่มันซับซ้อน
หนอนหนังเหนียวนะครับ ครับผม
เนาะ
ก็
ส่วนการดูแลเนี่ยก็คือให้เขาโตก่อน
อ่าใช่ก็คือ
อืม
เริ่มตั้งแต่นี่แหละครับดูแลตั้งแต่เนี่ยหยอดเม็ดนี่แหละ
ครับ
ก็คือเราต้องดูแลมองก่อนว่าศัตรูอะไรที่เป็นปัจจัยสำคัญที่มาทำร้าย
อืม อ๋อ
นะครับหลังจากนั้น อีกสองวันเขางอก
ครับ
อ่าอันนี้เราก็มาดูกันอีกทีนึงก็เป็นพวกสัตว์อ่าไอ้พวกสัตว์ที่กินพืชอ่อนๆก็คือเฉพาะพวกมดพวกแมลงแล้วก็
ครับ ครับ
พวกหนูไก่นะครับตอนนี้ก็มีไก่นะครับก็เป็นปัญหาอยู่นะครับ
อืม ครับ เออ ใช่ใช่ใช่
นะ ก็เตรียมข่าตะไคร้ไว้แล้วนะครับ
เออ
อ่าถ้าถ้ามาก็ต้ม
ครับผม เดี๋ยวก็มาติดตามนะครับพี่น้อง
<laughs> นะครับผม
เดี๋ยว เกษตรกล้วยๆท่านนะอาจารย์หนึ่งจะลง
อ่า
เป็นโซเชียลลงสื่อให้พี่น้องได้ติดตามเรื่อยๆในเรื่องของการปลูก
ครับ
ถั่วฝักยาว เพราะว่าหลายๆท่านก็ ปลูกเป็นอยู่แล้ว
ครับปลูกเป็นอยู่แล้ว
แต่หลายๆท่านก็เป็นมือใหม่
อ่าก็อยากแชร์ให้กับมือใหม่อ่า
ก็อยาก อ่า อยากมามองหาในเรื่องของ อาชีพเสริม หรือว่าในเรื่องของการปลูกอยู่ปลูกกิน
ใช่ ครับ
เนาะ
ปลูกแล้วได้ใบหรือปลูกแล้วได้ลูกเออ
เออ มันก็มี
ใช่แล้วได้ลูกลูกสวยไหมส่งตลาดได้ไหม
ครับ
อ่าหรือเป็นลูก เขาเรียกทรงหางหนู
เออ เอ้าเหรอ
อ่าทรงหางหนูปลาใหญ่
โคนใหญ่
หาง
หางเรียวแหลม
เอออันนี้แม่ค้าก็ไม่เอาเหมือนกัน
เอ้าเหรอ เอ้าเหรอ
อ่าแล้วแบบคดงองอเหมือนมะขามเทศ อ๋อนั่นก็อ่าก็ตำ
อ๋อ ถ้าเรื่องแบบนี้เราต้องยืนพูดแล้วแหละ
เออเออเมื่อยใช่ไหมโอ้ยนะครับโอ้
<laughs> เอาพี่หนึ่งเล่าให้ฟังนี่มันเป็นยังไง อ่า ไหนๆก็ไหนๆละ ถามเรื่อง
อันนี้เกี่ยว
ตลาดนิดนึง
ตลาดเหรอ
ความต้องการของ
ความต้องการของแม่ค้า
แม่ค้าที่เมื่อสักครู่นี้ลักษณะรูปทรงของถั่วฝักยาวเราเนี่ย
แม่ค้าหนึ่งต้องการความสวยอยู่แล้ว
ความสวย
อ่าความสวย
อ๋อ
ราคาถูกอันนี้เป็นปัจจัยของแม่ค้าที่ต้องการ สินค้าจากเกษตรกร
อ๋อ ครับ
อ่าถ้าไม่สวยราคาก็ถูกลงแน่นอน
ครับ
อ่าถ้าสวยก็เอาตามราคาตลาดเป็นเกณฑ์
ครับ
อ่าสวยสดคุณภาพดีอ่าเราก็สามารถดีดราคาให้มันสูงขึ้น
อืม ครับ อ๋อ
อ่าแข่งราคาตลาดได้ ถ้าสวยแต่ไม่สดเหี่ยวมันก็
ครับ
มันก็
โอ
ราคานึงนะครับ
้
ดังนั้นก็
นี่นี่
ต้องดูแลเรื่องรสชาติความสดและก็ความสวยไปในตัว
เอาเหรอ
อ่ามี จากสวยแล้วมีผิว
มีผิวอีก
อ่าผิว อ่าผิวแล้วก็รสชาติอ่าผิวพรรณแล้วก็รสชาติอีก
อืม
สวยจริงอ่ะแต่ไม่กรอบพี่ยุทธกินถั่วฝักยาวแล้วไม่กรอบเคยกินไหมครับ
อื
อืมเคี้ยวยังไงก็ไม่ดังกวับกวับกวับมัน
ม
เคี้ยวเออมันก็
อ๋อ บางทีเคี้ยวก็มีกลิ่นเหม็นเขียวก็มีนะ
อ่ารสชาติไม่ดีแลขมแลเฟือนเนี่ย
เออ เออเออใช่ใช่ใช่
มันก็มีนะครับ
ทั้งหมดนี้คืออยู่ในกระบวนการของการดูแล
ใช่
ถั่วฝักยาวใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อ๋อ
อันนี้ก็ฝักยาวนี่จะเป็นอินทรีย์ซะส่วนใหญ่
ครับ
อ่าก็จะเป็นอินทรีย์เคมีเคมีก็มีบ้างก็คือปุ๋ยเคมีเนี่ยเขาเรียกว่าเคมีนะครับแล้วก็ยาในช่วงแรกที่กำจัดพวกวัชพืชเออพวกอะไรศัตรูพืชอ่าช่วงแรกนะครับพอใกล้การเก็บเกี่ยวนะครับนี่เราก็ต้องห่วงใยกับผู้บริโภคแล้วเพราะเราก็เป็นผู้บริโภคเองก็ต้องเป็นอินทรีย์นะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับ
อันนี้ใช้คู่กัน
เออพี่หนึ่งใช่ว่าจะปลูกแล้วให้เกิดอย่างเดียว
มาครับ ครับ
ใครๆก็ทำได้นะแต่ถ้าเกิดปลูกแล้วดูแลแล้ว
นี่แหละ
อย่างข้อมูลที่พี่หนึ่งพูดมาเนี่ย
ยาก
สวย
อ่า
ยาว
อ่า
ขาวกรอบ
รสชาติดีอ่าใช่
รสชาติดีอย่างเงี้ย แม่ค้าต้องการเนี่ยโอ้มันก็ยากเหมือนกันนะ
อ่า
อ๋อ
คำตอบสุดท้ายคือ
ครับ
ขายได้ทำไงขายได้ถ้าขายได้ตลาด ต้องการ
ครับ
ในปริมาณถ้าโดยเฉลี่ยที่มากกว่า
ครับ
ไม่ใช่ว่าขายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ขายไม่ได้แล้วแจกกินกันไม่หวั่นไม่ไหวยันตัวเขียวเลยนะมันก็เป็นกินถั่วนะครับก็ถ้าก็ว่าขายได้ก็ต้องเปอร์เซ็นต์ที่เยอะด้วยนะครับก็เรามีวิธีเทคนิคกัน
อื ม นี่ ครับ
เราก็มาเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับกับเกษตรกล้วยๆในแปลงนี้ในแปลงแตงกวา
ครับผม ใช่ครับ
เปลี่ยนแตงกวาให้เป็น ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
เออนะครับไม่ใช่แปลงไม่ใช่เล่นกลนะเปลี่ยนแตงกวาให้เป็นถั่วฝักยาว
นะครับผม <laughs>
อันนี้เล่นจริงๆนะเอาทำจริงๆ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ในการหยอดเมล็ดแตงกวาแล้วก็วิธี
เม็ดเมล็ดถั่วพี่ยุทธ <laughs>
เอ้ยเมล็ดถั่วโอ้ <laughs> นะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์หนึ่งหลายๆนะครับผมอ่ะถ้าพี่น้องอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่ไหนครับ
ครับ ครับ เอาใน ดูช่องอย่างแรกก่อน
ครับ
ให้ดู YouTube ช่องบ่าวยุทธพาจ้วด
ครับ
อ่าแล้วก็ดู YouTube อีกช่องหนึ่งคือช่องเกษตรกล้วยกล้วย
ครับ
อ่าแล้วก็ดูแล้วถ้าเข้าใจก็โอเคปฏิบัติเลยแล้วดูแล้วยังงงๆติดขัดอยู่โทรมาครับ
ครับ ครับ
ศูนย์ หก สามสี่
ครับ
ห้า สอง แปด เก้า สี่ หนึ่ง
ครับ
หรือ ไอ ดี ไลน์ เบอร์นี้เหมือนเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็เท่านี้เราก็มาศึกษาไปด้วยกันนะครับผม
ยินดีที่จะให้ข้อมูล
ยินดียินดี
ในส่วนที่เรารู้
อ่าครับผม
นะครับผมทุกวันนี้ก็รับสาย เอฟ ซี
อ่า
อยู่ตลอดเวลา
อยู่ตลอดเวลานะครับ
อ๋อพร้อมทั้งไปปฏิบัติให้ด้วยที่อยู่ใกล้เคียง
ใช่ใช่
โอ
ตอนนี้โท้รศัพท์พังครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่โทรศัพท์เยอะๆเหลือใช้ก็
<laughs>
ส่งไปรษณีย์มาให้เกษตรกล้วยๆได้นะ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์หนึ่งเกษตรกล้วยๆหลายๆครับผมลาไปก่อนครับพี่หนึ่งครับสวัสดีครับรอติดตามตอนต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับประยุทธ์สวัสดีครับ ครับ